สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมรถขุดยอดฮิตยอดนิยม หรือว่าคุณปู่ซามูไรครับ กำเนิดเกิดที่แดนปลาดิบหรือว่าแดนอาทิตย์อุทัยร้อยเปอร์เซ็นต์ kobelco SK ร้อยยี่สิบขีดหนึ่ง Mark Three พี่น้อง ตัวนี้ไฟฟ้าเต็มนะครับเอกสารอินวอย ว้า เล่นลึกสุดบูมครับ ช่วงล่างเต็ม แอร์เย็น กราฟิกร้อยสี่สิบ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ บุงผีใหญ่พี่น้องยังโสดครับเปิดอยู่ห้าสิบห้าหมื่น ห้าสิบห้าหมื่นต่อรองครับ รถพร้อมใช้เลย โอ้ โอ้ เดี๋ยว มันต้องเอาลึกครับ ลึกลึกกี่เมตรนะ โอ้มันถึงยังเนี่ย สี่เมตรเลยก็เลยต้องล้วงฐาน โอ้เอาลึกห้าเมตรนะพี่น้องดูร้อยยี่ล้วงลึกห้าเมตรนี่ อ๋อ จะ ตัวนี้ปั๊มเดิมนะครับเครื่องเดิมปั๊มเดิมเอกสารอินวอย ไฟฟ้าเต็มแอร์เย็น เปิดอยู่ห้าสิบห้าหมื่น โอ้ล้วงลึกนี่ก็จะต้องใช้ฝีมือครับ มันก็จะเปลืองเชื้อเพลิงหน่อย เอ้น้ำมันไฮดรอลิกขาดหรือเปล่า ไม่น่าจะขาดพี่น้องนะ โอ้ ลึกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่ด้านหลังตรงนี้ ส่องยากครับ ห้าสิบห้าหมื่นเอาไปเลยครับ อ่าดูอย่างนี้ดีกว่า เออ โอ้หม้อน้ำยังใหญ่ครับอลูมิเนียมยังดีเลย ระบบหล่อเย็นดีพี่น้อง ห้าสิบห้าหมื่นต่อรองรถพร้อมลุยครับ พร้อมใช้งาน โอ้ อีกเม็ดละ อีกเม็ดบ่ โอ้ ดูช่วงล่างนะพี่น้อง โอ้จะเอาลึก อ่าตอนนี้ลึกสี่เมตรแล้วครับ เราห้าเมตร ค่อยๆครับค่อยๆ อ๋อขุดได้มุมเดียวน้อง เล่นได้มุมเดียว โอ้สุดมุมเลยครับ สีสันได้น้องสีสันได้ หล่อหม้อน้ำสวยหล่อเย็นดีมากครับนะ ระบบหล่อเย็นนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย ห้าสิบห้าหมื่นนี่ไม่แพงนะว่าได้ไฟฟ้าเต็มไปน้อง ศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองสามเจ็ดห้าสอง เกาแล้วเกาครับให้มัน ได้ ขอบให้ได้ครับ รถอยู่บุรีรัมย์ครับ กราฟิกซูเปอร์ เอ็กซ์ เอ็ม วาซาน โอโซ่น้ำไม้ครับมาไม้กิ๊กเลย ค่อยๆล้วงครับ โอ้จะล้วงเต็มอุ้มอุ้งกี้นี่ใช้ร้อยสี่ครับนะ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรห้าฟัน แอร์เย็น เค สาม วี หกสาม ครับ เออ ขุดลึกน้องขุดลึก เก่าแต่งแต่งครับแต่ง อาจจะมีรองแผ่นพิมพ์น่าจะโอเคครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ยังโสดพี่น้อง ข้างล่างนี่ roller roller หกลูกครับ ก็โอเคนะ ยังเปรี้ยอยู่ ข้างบนนี่เป็น roller ครับ ทำที่แคบก็ค่อยๆครับ ตามที่มันแคบ ต้องค่อยๆนี่ก็เป็นหลังคาพี่น้อง เป็นฟาร์มนะตอนนี้ฟาร์มฟาร์มไก่ เก่าแล้วก็ยกมา ถือว่ารถนั้นระบบเต็มนะครับ เอ๊ะจะมีแมงวันเยอะหน่อยครับนะ บินไปบินมาเนี่ย โอ้ ลงลึกเลย เสียงนิ่มครับ โอ้ อ้าว เดี๋ยวไล่แมงวันก่อนพี่น้องอ่ะสนใจก็ห้าสิบห้าหมื่นต่อรองครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ